ถ้าในอาทิตย์หน้าไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธเนี่ยมันสามารถที่จะ rebound ขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือ สองพันสิบเจ็ด เหรียญได้ นะครับนั่นแปลว่าทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง และทองคำจะเริ่มเข้าสู่โหมด sideway สวัสดีครับมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับรวมถึงวางแผนการซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับคลิปนี้ดียังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับส่วนใครมี คำถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับทุกๆการติชมนะครับแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ให้มาตลอดนะครับ วันนี้นะครับมาอัดรายการให้นะครับก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับเวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา สามทุ่มสิบนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับการลงทุนทองคำได้เนี่ยในช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ โอเค เมื่อวันศุกร์นะครับราคาทองคำนะครับมันก็สามารถ rebound ปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคา สองพันสิบห้า เหรียญนะแล้วก็มาปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา สองพันสิบสอง เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททอง ก่อนอื่นเลยนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาดูภาพรวมกันก่อนแล้วกันว่าทองคำนะครับในภาพรวมอาทิตย์นี้ครับจะเป็นอย่างไงนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมเนี่ย ได้บอกเอาไว้แล้วว่าทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมนะครับสุดท้ายมันก็เป็นไปตามแผนนะครับมันก็ rebound กลับตัวขึ้นมาได้ตามธรรมเนียมนะครับ เอ่อเมื่อเป็นไปตามแผนแบบนี้นะครับอาทิตย์นี้เนี่ยนักลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องจับตามองทองคำแบบนี้เลยนะครับ ด่านแรกเลยเนี่ยก็คือด่านที่ราคา สองพันสิบเจ็ด เหรียญ ด่านนี้เนี่ยเมื่อมัน rebound ขึ้นมาตามธรรมเนียมแล้วนะครับถ้าในอาทิตย์หน้าไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธเนี่ยมันสามารถที่จะ rebound ขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือ สองพันสิบเจ็ด เหรียญได้ นะครับนั่นแปลว่าทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง และทองคำจะเริ่มเข้าสู่โหมด sideway โหมด sideway คืออะไรโหมด sideway ก็คือทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแต่ว่าไอ้เจ้าระยะยาวเนี่ยมันเป็นขาลงนะครับถ้าออกมาทรงนี้เนี่ยกรอบทองคำเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่แบบเดิมเลยก็คือ สองพันสิบ กับ สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับนั่นแปลว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับฉะนั้นแล้วในอาทิตย์หน้านะครับให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเลยกับด่านราคา สองพันสิบเจ็ด เหรียญนะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะถ้าเกิดทองคำผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้ทองคำจะเข้าสู่โหมด sideway แต่ถ้าผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญไม่ได้ ภายในวันสองวันนี้ทองคำจะถูกทุบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับตามเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ สงสัยกันต่อว่าอ่ะแล้วสำหรับคนที่อยากเปิดซื้อ buy ล่ะนะครับหรือคนต้องการเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ ผมให้มองทองคำเป็นสองแบบแบบนี้ เอาแบบแรกก่อนนะครับถ้าเกิดราคาทองคำผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้โอเคอันนี้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับหรือตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้เลยที่ สองพันสิบเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็ไปรอเป้าหมายกำไรกินกำไรเนี่ย ที่ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ สองศูนย์สองเจ็ด ถึง สองศูนย์สองเก้า รอนี่คือกรอบแรก กลายเป็นกรอบหนึ่งก็คือ สองศูนย์สามแปด ถึง สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับนี่คือกรอบที่สองที่ถ้าเกิดมันผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้มันจะขึ้นไปถึงประมาณสองกรอบนี้นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจะต้องไปวัดใจที่ด่านสุดท้ายก็คือ สองพันห้าสิบ เหรียญ ถ้าขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วแล้วยังไม่ผ่านด่าน สองพันห้าสิบ เหรียญทองคำก็จะถูกทุบกลับลงมานั่นเองนะครับ แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่ผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญที่ผมบอกไปเมื่อกี้เมื่อมันถูกทุบลงมาแล้วและใครที่อยากจะซื้อนะครับรอซื้อได้นะครับรอทองคำย่อลงมาก่อนนะมาตั้ง buy limit รอนะครับหรือรอดักซื้อที่ราคา สองศูนย์ศูนย์แปด สองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับนี่คือสี่ไม้ที่สามารถที่จะตั้งรอซื้อได้ แต่ถ้าทองคำครับหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับหรือว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลงไปได้ อันเนี้ย ต้องระลึกไว้ก่อนว่า มีโอกาสติดดอยแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งเก้าแปดเก้า อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้า หรือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลงไปได้ ทองคำมีโอกาสจะไหลลงต่อนะครับไปที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กับอีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งเก้าห้าห้า จนถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหลลงตามแผนที่บอกเอาไว้ให้หรือไม่อย่างไรนะครับ อ่ะ สำหรับคนติดเหวอยู่ นะครับหรือว่าต้องการจะเปิด sell เพื่อต้องการเก็งกำไรขาลงเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยครับ จำให้แม่นก่อนนะครับว่าถ้าคิดจะเล่นเปิดขาย sell ในช่วงเวลานี้ จุด stop loss ของท่านเนี่ยอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด เหรียญ กับ สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับนั่นแปลว่าท่านจะ stop loss ที่ สองพันสิบเจ็ด เหรียญก็ได้หรือ peak สุด ทะลุ สองพันห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยควรจะ stop loss แล้วนะครับเพราะว่ามันน่าจะไหลขึ้นไปถึงระดับ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญได้ถ้าเกิดมันผ่าน สองพันห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้รอบนี้นะมีโอกาสจะแตะ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยแน่ๆเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้น จุด stop loss มีให้สองจุดเลือกเอาว่าอยาก stop loss ตรงไหนนะครับ สอง ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มัน ยังไม่ผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญ ท่านสามารถที่จะเปิดขาย sell ลงมาได้ และสำคัญครับ ให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอไว้เลยที่ราคา สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หลุดลงมาได้ครับมันจะเข้าสู่แบบเดิมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกว่าหลุดต่ำกว่า สองศูนย์ เอ่อ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะทองคำมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวนะครับ หลุดต่ำกว่า สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้ในรอบนี้เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์สี่ จนถึง สองศูนย์ศูนย์หก หมายที่สอง ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สองศูนย์ศูนย์สี่ ลงมาได้เปิดขาย sell อีกเป้าหมายกำไรอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึง สองพัน ถ้วน หมายที่สาม ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าแปด หลุดลงมาได้เปิดขาย sell อีกเป้าหมายกำไรอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง หมายที่สี่ตั้งเปิดขาย sell ที่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็มาที่ห้าครับตั้งเปิดขาย sell ที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้เลยนะครับ สรุป คำแนะนำวันนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นอทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ เอ็ก ไอ ยู ต่อ ยู เอส ดี นะ เอ่อเมื่อทองคำนะครับมันมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องดูกันว่าทองคำเนี่ยมันจะพลิกเกมเป็นขาขึ้นระยะกลางได้ไหมนะครับสมมุติว่าถ้าเกิด มันยังไม่ผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับอาจารย์เติ้งมองว่า ให้เล่นฝั่งเปิดขาย sell ไว้ก่อน ถ้ายังไม่ผ่านด่าน สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เล่นเปิดขาย sell ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านด่าน สองพันสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้อันเนี้ยค่อยพลิกเกมแล้วกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปแทนนะครับ แต่จำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าทองคำนะครับ ร่วงลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้อีกครั้งนะครับ ให้ชะลอการเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้ในรอบนี้ทองคำน่าจะลงแรงพอสมควรเลยนะครับ โอเคจบ ต่อมาสำหรับคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมพูดถึงด่าน สามหมื่นสามพันเก้าร้อย อยู่บ่อยๆพูดถึง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ให้กับกลุ่ม วี ไอ พี บ่อยแล้วบ่อยอีกนะครับว่าถ้าเกิดทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เดี๋ยวทองคำมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับลงไปทดสอบที่ด่านราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย แค่แป๊บเดียวแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ แต่พอมาถึงอาทิตย์นี้ ผมขอเปลี่ยนตัวเลขใหม่ ถ้าเกิดราคาทองคำ ยังยืนเหนือ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทได้อยู่ ใครอยากจะเสี่ยงเปิดซื้อบายก็เสี่ยงเปิดซื้อบายได้เลยนะครับเพราะทองคำยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทฟลุกจริงๆอาจจะถึงราคา สามหมื่นสี่พัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ แต่เห็นไหม จากเดิมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดจุดเปลี่ยนเทรนขาลงอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่วันนี้ผมเปลี่ยนตัวเลขกลายเป็น สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นั่นแปลว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ตำแหน่งนี้ และถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้รอบนี้บอกได้เลยว่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเอาไม่อยู่ หลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแน่ๆนะครับฉะนั้นแล้ว ให้จำไว้แบบนี้เลย ตอนนี้ ทองแท่งเนี่ยได้ค่าเงินบาทที่ สามสิบหก บาทพยุงไว้อยู่ ถ้าอาทิตย์หน้าเกิดค่าเงินบาทแข็งขึ้นมา ทองคำ Gold Spot ปรับตัวลงขึ้นมานะครับทองคำนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทได้นะใครอยากจะเสี่ยงเล่นฝั่งเปิดขาย sell ทำได้เพราะทองคำครับมีโอกาสจะไหลลงนะถึงระดับประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จนถึง สามห หมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับผมย้ำเลยนะหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทในรอบนี้นะครับไอ้ด่านเดิมเนี่ยที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะไม่ต้องไปรอดักซื้อที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับไปรอดักซื้อที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทได้เลยนะครับอันนี้อาจารย์เติ้งมาฟันธงให้แบบนี้แล้วนะ อ่ะอีกจุดหนึ่ง อันนี้พีคกว่าถ้ามันไหลลงมาจริงแล้วทองคำดันหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทได้นะ บอกเลยคนที่ถือออเดอร์ฝั่งเปิดซื้อ buy สูงกว่า สามหมื่นสี่พัน ถ้วนเนี่ย ติดดอยสักพักหนึ่ง อาจจะประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับก็อาจจะถือกันไปจนถึงเดือนมีนาคมมาแหละนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงใกล้ๆสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวทองคำเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงเมษาเนี่ยเดี๋ยวทองคำมันก็จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปตามแผนผมจริงนะ แล้วใครมีเวลาสามารถถือรอทองคำได้เป็นเดือนก็ถือไปนะครับเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปเพียงแต่ว่าตอนที่มันลงมาเนี่ยมันก็จะลงมาทำให้เราเสียโอกาสอะไรหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามฟังที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการลงทุนละกันนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทได้นะครับอันเนี้ย confirm แล้วว่าคนถือราคา สามหมื่นสี่พัน มากเอ่อ สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปเนี่ยติดดอยนะครับเป้าหมายขาลงต่อไปครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับฉะนั้นแล้วอาทิตย์นี้นะครับ ใครอยากซื้อทองคำนะครับเพื่อลุ้นทองคำขึ้นต่อนะครับก็ให้เอาจุด stop loss อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เป็นเกณฑ์เอาไว้นะครับหลุดลงมาได้เลิกซื้อไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปรอซื้อต่ำๆที่ประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครมันคันไม้คันมือจริงๆนะครับอยากจะเข้าซื้อนะ ผมให้จุดเข้าซื้ออยู่สามจุด ถ้าย่อลงมานะครับ สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ราคาต่ำพอสมควรนะครับที่จะเก็บแล้วก็ถือยาวๆเนี่ยกลับขึ้นไปที่ สามหมื่นสี่พัน อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงมาสรุปเพียงแค่นี้หวังว่าชัดเจนนะครับทั้งทองคำแบบ Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยววันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับผมจะกลับเข้ามาทำคลิปเฉพาะกิจให้นะครับโดยมาสรุปให้อีกทีหนึ่งฉะนั้นแล้วกดติดตามกดติดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมเข้ามาปุ๊บนะครับจะได้รับฟังทันท่วงทีนะครับเจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ